ถือเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะคุณผู้ชมที่ทำเอาชาวเน็ตเองเนี่ยต่างก็ให้ความสนใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองที่งานนี้นะคะต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาหนุ่มซันวงศธรเนี่ยถึงกับของขึ้นกันกลางไลฟ์เลยละค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสิคะคุณผู้ชมคะทางด้านของหนุ่มซันวงศธรเองนะคะก็ได้มีการไลฟ์สดค่ะพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับคู่กับสาวแพรวพราวแสงทองอยู่นั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะในบางช่วงบางตอนของไลฟ์ดังกล่าวนี้นะคะได้มีชาวเน็ตค่ะคอมเมนต์นะคะเข้าไปถามแหละค่ะคุณผู้ชมบอกว่าให้เกียรติผู้หญิงกี่โมงอยู่บ้านผู้หญิงทุกวันนะคะโอ้โหงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคำถามแรงเอามากๆเลยละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้เองนะคะทางด้านของหนุ่มซันวงศธรเองเนี่ยก็ได้มีการอ่านคำถามนี้นะคะพร้อมกับตอบไปเลยค่ะบอกว่าอ๋อใช่ครับผมเนี่ยมาทุกวันแหละครับผมเพราะเมื่อวานเนี่ยก็ไปกับนางเอกวันนี้เนี่ยก็มาไลฟ์ด้วยแล้วพอว่างๆเนี่ยถ้าผ่านไปผ่านมาก็มากินข้าวด้วยแล้วผมเนี่ยไม่ต้องอธิบายว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้านผมเนี่ยก็อยู่รังสิตครับแต่ต้องมาอยู่ที่นี่เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยต้องทำงานด้วยกันแล้วการที่คนเราเนี่ยสนิทกันไปทำงานด้วยกันไปมาหาสู่ด้วยกันไม่ได้หรอกครับและนอกจากนี้นะคะหนุ่มซันวงศธรเองค่ะก็ยังได้พูดนะคะว่าหรือว่าถ้ามันจะเป็นมากกว่านั้นเนี่ยก็เรื่องของผมนั่นเองซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตเองเนี่ยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็คอมเมนต์นะคะว่าน้องซันแพรวพราวทำอะไรที่มีความสุขทำไปเลยจ้าอย่าใส่ใจกับคนที่อิจฉาตาร้อนนะคะบางคนก็บอกว่าอยู่แล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจทำไปเถอะค่ะน้องซันแพรวพราวโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาหนุ่มซันวงศธรเนี่ยถึงกับเดือดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งคลิปนี้เองเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ผู้ชาย ผู้ <coughs> ชายเก็บกี่โมงเขาอยู่บ้านผู้หญิงทุกวันครับพูดมาตลอดอ๋อใช่ครับผมมาทุกวันเลยครับผม
อืม
เพราะว่า
ทำไม
เมื่อวานก็ ไปกับนางเอกวันนี้ก็มาไลฟ์ด้วยครับแล้วก็ว่างๆก็ก็ก็ถ้าผ่านไปผ่านมาก็มากินข้าวครับผม ใช่ครับ
บ้านซันก็อยู่เนี่ยบ้านซันก็อยู่เนี่ย
แล้วก็ แล้วก็ แล้วผมไม่ต้องอธิบายว่าบ้านผมอยู่ตรงไหนครับ
อืม
บ้านผมก็อยู่รังสิตครับเพราะผมอยู่รังสิตมาตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเป็นไมค์ทองคำอะครับ เออผมก็มีที่อยู่ที่อาศัยครับผมแต่ต้องมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็จะการที่คนเราอยู่ด้วยกันสนิทกันทำงานด้วยกันไปมาหาสู่ไม่ได้ครับ ว่างก็มาเที่ยว หรือว่าถ้ามันจะเป็นมากกว่านั้นมันก็เรื่องของผมอะครับ
ไม่เป็นไร
เออนะครับ
อยู่ด้วยกันแล้วเหรออยู่ด้วยกันตลอดเพราะทำงานกันตลอด
ครับแล้วก็ส่วนเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย
ทำงานตลอด
พี่รอผมพูดนะครับพี่รอผมพูดดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพูดแน่นอนผมพูดแน่พี่ผมพูดอยู่แล้วครับผมใจเย็นๆพี่รอรอรอด่าเลยพี่ รอด่าครับอันอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวรอก่อนรอผมก่อน รอผมเต็มแม็กก่อนพี่
ไม่ด่าไม่ด่าได้สายสายแก่ใจแน่
โอเคครับผมพี่